โอ้ ออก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 มาแล้วจ้า
มาออกมาแล้วเที่ยวนี้เที่ยวชิงดำเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายของรอบที่ สองระวังพระเจ้าปู่หนองเจ้าไซมาจากราชภัฏสกลนครอยู่ร่องน้ำน้ำเงินพญานาคีฤทธิ์มาจากทางอากาศอำนวยอยู่ร่องน้ำแดงเอาแล้วว่ามาแล้วเว้ยตอนนี้ว่ายังไงใครจะเข้าไปอยู่รอบชิงชนะเลิศใครจะไปได้ชิงชนะเลิศพรเจ้าปู่หนองเจ้าไซพรเจ้าปู่หนองไซว่าไงหนีได้หรือไม่ได้พญานาคีจะตามหรือจะหนีตอนนี้เอาแล้วแม่ฟังเข้าไปเรื่อยๆพอแม่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพญานาคีฤทธิ์ร่องน้ำแดงว่ายังไงออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆรวมยาวเสาลึกต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างหนีออกมาเอาแล้วว่าใครจะเป็นผู้เป็นจ่าเป็นผู้ว่าในโมตอนนี้ก็มาจากตาดูดีบูน้อยตอนนี้เอาแล้วหัวเรือจะสะบันเตอร์ยังไม่มีใครมีใครยังไม่มีใครมีใคร
โอ้ยสำหรับเที่ยวนี้ครับพี่น้องครับตอนนี้ยังดูไม่ออกยังมองไม่ถูกครับพี่น้องครับเอาละหวาเอาละเว้ยเฮโลสารพากันแล้วเฮโลสารพากันแล้วครับขอเจ้าปูหนองยาใสขอเจ้าปูหนองยาใสนะครับเราน้ำน้ำเงินเราน้ำน้ำเงินนะครับสับสับสับขอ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 หัวเรือแล้วว่ายังไงพญานาคีฤทธิ์พญานาคีฤทธิ์ว่าเหมือนยังไงนะครับจากอากาศอำนวยจากอากาศอำนวยว่ายังไงว่ายังไงนะครับเริ่มเปลี่ยนขึ้นมาเริ่มเปลี่ยนขึ้นมาขอเจ้าปูหนองยาใสหนี
นี่เอาไว้ว่ายังไงเอาไว้แล้วก็
หนีหนี หนี เข้าเส้นชัย ขอเสียงปรบมือให้กับทีมเรือทั้งสองทีมครับพี่น้อง โอ้ยส่งศักดิ์ศรีพี่น้องเลยไทยบอกมาหน่อยเสียดายครับผมพี่น้องเนาะ นะครับมาเห็นแบบนี้แล้วนะครับปีหน้าแห้งสิหลายคนพี่น้อง นะครับนี่คือมนต์เสน่ห์ของ30ฝีพาย นายกเสน่ห์วจีสิงห์จัดให้ครับพี่น้องครับฟังผลการตัดสินจากคณะกรรมการอย่างเป็นทางการครับ
ผลการแข่งขันในคู่ที่ 12 รอบรองชนะเลิศประเภท 30 ฝีพาย ในเที่ยวที่ 3 ทีมชนะ ร่องน้ำน้ำเงิน ทีมเรือพรเจ้าปู่หนองย่าไซ ส่งผลให้พรเจ้าปู่หนองย่าไซ เข้าชิงชนะเลิศ
ก็สรุป ก็คือทางราชภัฏแล้วก็ ทางราชภัฏสกลนครก็จะเป็นผู้ชิงชนะเลิศใน30 ฝีพายในปีนี้